久しぶりのリップグロスเปล่งแสงในวันนี้ประกายวาววับดูดียิ่งกว่า ลิปของเธอเปล่งแสงประกายงดงามอยู่เสมอ
คือพวกเรา member ก็ไม่ได้มีใครรู้มาก่อนใช่ไหมเรา แล้วก็พอพี่ออมพูดมาก็ตกใจนิดหน่อย แต่ว่า คือก็เอาจริงเหมือนจะเตรียมใจแล้ว แต่ว่าก็เตรียมใจไม่ได้อยู่ดี นึกออกไหม เพราะว่าแบบเราก็รู้ใช่ไหมล่ะว่าสัญญาพี่ออมจะหมดแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ได้เตรียมตัวและเตรียมใจขนาดนั้น ก็เลยแอบตกใจเยอะอยู่ แล้วก็คือเหมือนแบบตอนเขาอะไร HisashiburinoLipGloss ใช่ปะตอนอัลบั้มที่2 BNK ที่เขาประกาศเซมอะคือหนูอะไม่ติดใช่ไหม แล้วทีเนี้ยตอนนั้นก็แบบว่าก็คือก็เสียใจใช่ไหมอะไรอย่างงี้แล้วเหมือนแบบตอนที่ประกาศพี่ออมก็ยังมาพูดกับหนูเลยว่าแบบเออไว้แบบพี่จะรอแบบว่าให้เราแบบว่าได้กลับมาติดเซมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เหมือนพี่ออมก็แบบก็ดีใจที่เพื่อนๆติดใช่ไหมแต่ก็แอบเศร้าที่แบบเออหนูไม่ได้ติดด้วยอะไรอย่างนี้เออก็เลยรู้สึกว่าแบบเออหนูก็ยังอยากที่จะรอวันที่จะได้กลับมาติดเซมกับพี่ออมอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเออก็เลยแบบแอบเศร้าว่าเฮ้ยยังไม่ทันมีโอกาสเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดไปคิดมาก็ยังโชคดีที่เรามีเพลงดาเดกาโนอิ ดาเดกาโนอิจิบันไอชิเตรุอยู่ใช่ ก็คือยังมีเพลงนั้นอยู่ที่เป็นเพลงของ Undergirls ก็เลยคิดว่าจะตั้งใจทำเพลงนี้ให้เต็มที่ ครับผม แต่ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็เศร้าแต่ว่าเราก็ต้อง move on ให้ได้ แต่ก็คิดว่าแบบพี่ออมก็ทำหน้าที่ของตัวเองมาได้ดีตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ทั้งแบบที่เป็นกัปตันของเราอะไรอย่างงี้ แล้วก็ทรงงานหนักเสมอ แล้วก็หนูก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับพี่ออมอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่แบบรู้สึกว่าสนุกที่สุดน่าจะเป็นตอนยามาโนะอุจิที่เราแบบว่าได้ทำด้วยกัน แล้วก็เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยกัน แบบไปเที่ยวจริงๆ แล้วหนูก็แบบหนูเป็นคนถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายทุกอย่างอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ก็รู้สึกว่าแบบพี่ออมแบบเป็นคนที่สวยมากเลยอะเออตอนนั้นถ่ายก็แล้วตอนนั้นไปเที่ยวด้วยกันก็แบบ enjoy มากแบบถ่ายรูปให้ พี่ๆเพื่อนๆทั้งนีนี่ทั้งแล้วก็พี่ลีนาด้วยอะไรเงี้ย ก็แบบสนุกดีอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบตอนนั้นที่เราไม่ได้ใช่ไหมก็ยังคุยกับพี่ออมอยู่ว่า ไว้ครั้งหน้าแบบไปกันอีกนะ ไว้ครั้งหน้ามาชวนพี่อีกนะอะไรเงี้ย แล้วก็แบบก็ดีใจพี่ออมก็ดีใจที่แบบว่าเราที่หนูแบบไปชวนที่พวกเราแบบชวนพี่ออมอะไรอย่างงี้ ใช่ก็เลยแบบ เออ ก็แอบเสียดายนิดนึงว่าแบบไม่มีโอกาสแหละอะไรอย่างงี้ แต่ก็คิดว่าหลังจากนี้พี่ออมยังไงก็น่าจะแบบว่าได้ทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีงานอะไรให้ติดตามแน่นอนยังไงก็ทุกคนก็รอติดตามได้รวมถึงหนูด้วยก็จะรอติดตามผลงานของพี่ออมเนาะเพราะว่ายังไงพี่ออมก็น่าจะรับงานเหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วก็รอเจอ แล้วก็คิดว่าถ้าแบบตอนที่ CGM รุ่น 1พวกเราหมดสัญญาใช่ไหม ก็อยากจะขอให้ Official ทำคอนเสิร์ตให้เหมือนตอนที่ BNK รุ่น 1อ่ะเขามีแล้วก็หนูก็ยังบอกพี่ออมเลยว่า ถ้าเกิดว่ามีอ่ะพี่ออมอย่าลืมกลับมานะอะไรอย่างงี้โอเคจบไม่พูดเยอะแหละไม่พูดแล้วเปลี่ยนเรื่องดีกว่าเพราะว่ามันเริ่มเศร้าเยอะโอเอนะทุกคนทุกคนเศร้า member ก็เศร้าเหมือนกันเพราะว่าคือเมื่อวานก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าพี่ออมสวยเป็นพิเศษคือปกติชีก็สวยอยู่แล้วไงคือปกติชีก็สวยจัดเต็มทุกงานแล้วก็เลยดูไม่ออกจริงๆว่าจะประกาศวันเมื่อวานหรอ แล้วก็พอประกาศก็แบบ ตกใจ แต่ว่าก็คิดว่าถึงเวลาที่เหมาะสมที่พี่ออมคิดก็ยอมรับแล้วก็ยินดีด้วยกับเส้นทางที่พี่ออมตัดสินใจเลือกค่ะ เรื่องที่เศร้าที่สุดอะก็คงจะเป็นแบบว่าเรื่องที่เราจะไม่ได้เจอหน้ากันบ่อยๆมากกว่าใช่คือมันแค่แบบใจหายที่คนที่เราได้เจอคนที่เราเจอหน้ากันบ่อยๆแทบจะทุกวันอะมันจะไม่ได้เจอแค่นั้นแหละที่พี่ออมรู้สึกว่าเศร้าแต่ที่เหลือพี่ออมก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็คือพี่ออมแบบน่าจะแบบคิดถึงพวกเราซึ่งพวกเราก็จะต้องคิดถึงพี่ออมมากเหมือนกันเพราะว่าคือหนูก็แอบรู้สึกว่าเวลาแบบมีงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูกับพี่ออมอะ MC เข้าขากันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดพี่ออมไม่อยู่ก็อาจจะแบบเหงา เหงาค่ะแต่โอเคหนูจะโอเค <laughs> เราจัดแฟนมีตคือจริงแล้วคือแบบพี่ออมอะเป็นคนที่แบบกินคุ้มมากหมูพี่ออมอะไปกินตอนนั้นใช่ที่เราไปกรุงเทพที่เราไปซ้อมเพลง Under พี่ออมก็พาเราไปเปิดประสบการณ์ที่ร้านปลาเผาของพี่ออมแล้วคือแบบติดใจมากแล้วก็แบบยังอยากไปกินกับพี่ออมอีกเดี๋ยวลงไปกรุงเทพคราวนี้คบกันตอนมาซื้อลีก็น่าจะต้องไปแบบจัดอีกสักรอบ <laughs> แต่ก็โอเคนะทุกคนขอให้ทุกคนหายใจเจ็บโดยเร็ววันเราด้วย <laughs> ติดอย่างเดียวชีโอ้ยพี่ออมเลี้ยงอยู่แล้วพี่ออมใจดีนะทุกคนเปิดประสบการณ์ใช่เปิดประสบการณ์คือร้านที่พี่ออมพาไปกินอะเขาเรียกอะไรอะส้มตำปูปลาร้ามันอร่อยมากมันอร่อยเกินคือแบบว่าปกติก็กินส้มตำปูปลาร้าได้แต่ว่ากินได้แค่บางร้านที่แบบเราเคยกินแล้วเรารู้สึกว่ารสชาติโอเคเพราะบางร้านอะถ้ามันแบบคาวเกินอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ มันแอบแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เหมือนร้านเนี้ยชีทำถึงมากชีทำถึงแบบสุดๆโอ้ใช่ก็ต้องชวนทุกคนไปดูโรดโชว์ของเรานะคะวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วใช่ <gasps> มันเร็วมากคือเสาร์อาทิตย์นี้ไปโรดโชว์ที่อยุธยานะทุกคนถ้าเกิดว่าใครบ้านใกล้เรือนเคียง <laughs> บ้านใกล้เรือนเคียงใครบ้านใกล้เรือนเคียงก็ไปดูกันได้คือแบบจะบอกเลยว่ารอบนี้ setlist แบบว่าแอบว้าวนิดนึงนะคือปกติก็เต้นเพลง CGM ใช่ไหมแต่เหมือนปีนี้แบบได้ใช้เพลง B เอ้ยรอบนี้ได้ใช้เพลง BNK เยอะอยู่เนี่ยก็รอดูว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับผม เฟม <laughs> แชมมี moment เห็นแล้วคือ ลูกสาวเราอะเนาะค่ะ เขาจะโตแล้วเราก็ต้องปล่อยเขาบ้าง เราต้องปล่อยวาง เห็นลูกมีความสุขเราก็โอเค โอเคไหม เห็นลูกมีความสุขเราก็ต้อง happy ไปกับลูก มัสลีเป็นไงบ้าง อุ๊ย ก็คือเริ่มคุยแล้วก็จะเริ่มทำ artwork กันละ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน คือคิดว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ที่เขาให้อ่ะ ที่เขาปริ้นให้อ่ะ ที่มันเป็นแบบป้ายราคา น่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง คือที่เขาปริ้นให้น่าจะข้อมูลเปลี่ยนเยอะ <laughs> อะไรเงี้ย ทุกคนก็อาจจะไม่ต้องไปดูไอ้ป้ายนั้นเยอะนะ ตอนวันจริงอะ ดูป้ายที่ดูแบบสิ่งที่เราจะโพสต์ลงในโซเชียลละกัน น่าจะเข้าใจมากกว่า จริงเจิ้นไม่มี moment คือเพื่อนไม่อยู่ คือเพื่อนจริงอ่ะเขากลับประเทศบ้านฝางเขาไง เพราะว่าเขาเป็นตรุษจีน เขาเป็นสาวจีนเนาะ แล้วเขาก็มาบอกฉันว่าวันตรุษจีนคนจีนเขาไม่ให้ทำงานนะคะ อย่างงี้ ชีก็กลับบ้าน ก็เลยโอเคไว้คุยกันอะไรเงี้ย ปกติก็คุยกันแหละ เพราะว่าเราเป็นคนทำมัสลีด้วยกัน เราเป็นคนแบบว่าทำ artwork ด้วยกันไง หนูกับจริงๆอะแต่ทุกคนก็อย่างที่รู้ใช่ไหมว่ามัสลีมันจะมีกิจกรรมที่แบบว่าเราทุกคนจะประมูลของที่แบบ member ตั้งใจทำให้ใช่ไหม ซึ่งวันเนี้ยหนูจะไปทำสิ่งนั้น แต่หนูไม่บอกทุกคนหรอกว่าหนูจะทำอะไรให้ทุกคน แต่วันเนี้ยหนูจะทำสิ่งนั้นแล้ว เพราะว่าถ้าหลังจากวันเนี้ยหนูจะไม่มีวันว่างแล้ว เพราะหนูเรียนทุกวันเรียนตั้งแต่8โมงเช้า โอ้ my god แล้วตอนเย็นก็ต้องซ้อมโรดโชว์ คือหนูไม่มีเวลาแบบไม่มีเวลาจริงๆ ก็เลยต้องรีบไปทำวันนี้ให้มันเสร็จสรรพ แล้วก็ต้องมาไลฟ์ด้วย เพราะว่าตอนที่ไปถึงกรุงเทพเราก็ต้องซ้อมเต้นต่อ เพราะว่าด้วยความที่เพื่อนๆเราอะไม่อยู่ ใช่ เพราะเพื่อนๆเราแบบว่าเป็นสาวเซมบัตสึกันซะเยอะด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยได้ซ้อมพร้อมกันอะน้อย ก็เลยตอนไปกรุงเทพอะเราก็ต้องซ้อมอีก ซึ่งหนูจะไม่มีเวลามานั่งไลฟ์แน่เลย ก็เลยคิดว่าจะต้องรีบมาไลฟ์ตอนนี้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.